สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมมาดึกนิดหน่อยครับเกือบ5 ทุ่ม 26 เมษายน 2566 ครับฉีดวัคซีนคู่ครับอสม.รู้หรือยังครับ จะได้บอกต่อพี่น้องชาวบ้านต่อไปชมและฟังรายละเอียดครับ1 พฤษภาคม 2566 ครับกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ฉีดวัคซีนคู่ คำว่าฉีดวัคซีนคู่ก็คือฉีดวัคซีน2อย่าง พร้อมๆกันไปเลยอันที่1วัคซีนป้องกันโควิด -19 วัคซีนป้องกันโควิด -19 นี่จะเป็นการฉีดวัคซีนประจำปี 2566 นะครับ ก่อนหน้านี้เขาจะฉีดเป็นเข็ม1กับเข็ม2เข็ม3เข็มกระตุ้นอะไรก็ว่ากันไป แต่นับตั้งแต่ปี 66 เป็นต้นไป ก็คือช่วงเวลานี้แหละครับเขาจะเป็นการฉีดวัคซีนประจำปีฉีดครั้งเดียวจบ วัคซีนโควิด -19 นี่ก็คือใครที่จะต้องฉีดวัคซีนประจำปี นี้ก็คือจะต้องฉีดก่อนฤดูฝนเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขคาดว่าฤดูฝนปีนี้จะมีการระบาดของโควิด -19 เพราะฉะนั้นต้องมีการฉีดวัคซีนประจำปีป้องกันไว้ก่อนก็คือใครที่ป่วยเป็นโควิด -19 รักษาหายไปแล้ว3 เดือนขึ้นไป มาฉีดเลยครับเข็มเดียวจบ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มบุคคลทั่วไปกลุ่มเสี่ยงต่างๆที่เคยฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วครบ3 เดือน ก็มาฉีด1 เข็มฉีดวัคซีนโควิด -19 ประจำปี 256 ฉีดครั้งเดียวจบ ต่อไปก็จะฉีดปีละครั้งนะครับอันนี้วัคซีนที่1นะครับอันที่2วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ก็เป็น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลก็เป็นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปี 256 ก็ฉีด1 เข็ม ซึ่ง ใครมาฉีดก็จะได้ฉีด2 เข็มพร้อมๆกันเลยก็คือ ฉีดโควิด -19 แขนข้างหนึ่ง ฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่แขนอีกข้างหนึ่งก็จะป้องกันได้ทั้ง2โรคนี่กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์ ฉีดเริ่ม1 พฤษภาคม 2566 นะครับพี่น้องอสม.ก็ต้องไปเคาะประตูบ้านเรียกกลุ่มเป้าหมายมาฉีดเริ่ม1 พฤษภาคม 2566 ครับ ซึ่ง กลุ่มที่ต้องควรฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่สุดก็คือผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ ผู้ป่วยเรื้อรังและก็ หญิงมีครรภ์ กลุ่ม 608 นะครับทำนองนี้นะครับ และก็กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขอสม.ก็จัดอยู่ในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขนะครับและกลุ่มบุคคลที่ทำงานกับหมู่คณะเป็นจำนวนมากทำนองนี้เขาแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ถ้าฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วก็ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ร่วมด้วยไปเลยนะครับอันนั้นกลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ แล้วก็กลุ่มเสี่ยงอื่นๆใครที่อยากจะฉีดฉีดได้เลยครับฉีดฟรีนะครับไม่เสียเงิน ที่หน่วยบริการสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นรพสตโรงพยาบาล อำเภอโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศนะครับ กรณีไข้หวัดใหญ่ครับ ก็เป็นวัคซีนประจำปี เช่นเดียวกัน ฉีดปีละครั้ง 7 กลุ่มเสี่ยงครับที่ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เริ่มฉีด 1 พฤษภาคมถึง 31 สิงหาคมหรือจนกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ที่กระทรวงสาธารณสุขจัดหาไว้จะหมดนะครับ ก็ 7 กลุ่มเสี่ยงที่ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ประกอบไปด้วย เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปีนะครับผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และกลุ่มที่ 4 นะครับผู้ เป็นโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคได้แก่โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหืดโรคหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวานนะครับอันนี้ผู้ป่วยเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ 5 ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียและภูมิคุ้มกันบกพร่อง 6 ผู้ที่เป็นโรคอ้วน คำว่าอ้วนหมายถึงมีน้ำหนัก100 กิโลกรัมขึ้นไปหรือคนไม่ถึง100 กิโลกรัมแต่มีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า35 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ 7 หญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์4 เดือนขึ้นไป กรณีหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์4 เดือนขึ้นไปไม่จำเป็นจะต้องฉีด1 พฤษภาคมจนถึง31 สิงหานะครับฉีดได้ตลอดปี ฉีดตอนไหนก็ได้ขอให้มีอายุครรภ์4 เดือนขึ้นไปอันนี้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ทีนี้ถ้าใครที่เป็นกลุ่มที่จะต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ และเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโควิด -19 ด้วย ก็ฉีดทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่และฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปพร้อมๆกัน ฉีดแขนคนละข้างนะครับข้างหนึ่งฉีดโควิด -19 ข้างหนึ่งฉีดไข้หวัดใหญ่ก็สามารถป้องกันได้2โรคนี่แหละครับคือวัคซีนคู่ที่อสม.ต้องรู้และแนะนำพี่น้องชาวบ้านไปฉีดต่อไปและตัวอสม.เองก็ต้องฉีดนะครับตัวอสม.เองจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะถือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เริ่ม 1 พฤษภาคม 2566 ครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาฟังมาดูคลิปครับขอให้ทุกคนนอนหลับทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ